สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องของเราเนาะวันนี้มีอะไรเนาะ หลังจากที่ผมเคยได้รีวิว ที่โกนหนวดไฟฟ้าไปแล้วนะแบบเปียกเนาะสามารถเปลี่ยนน้ำได้ วันนี้ง่ายๆนะฮะก็ง่ายๆเลยนะเรามาดู ที่โกนหนวดแบบแห้งเนาะเห็นไหมก็เขียนว่าแบบ dry นะฮะแบบแห้งนะครับก็คือไม่สามารถที่จะเปียกน้ำได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้แปรงสำหรับการทำความสะอาดมานะครับผม เป็นของยี่ห้อ Panasonic นะครับ ES6850 นั่นเองนะอันนี้หาซื้อได้ง่ายนะครับ 7-Eleven ก็มีขายเนาะนะ แบตเตอรี่ก็ใช้ถ่านขนาด AA 2 ก้อนนะครับผม ข้อแถมให้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาก็นะ Panasonic เหมือนกันนะครับโอเคใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับเปิดฝาครอบออกมานะฮะปึ๊บ ตัวนี้นะฮะอย่าลืมนะว่าก็ เปียกน้ำไม่ได้เนาะไม่มีระบบกันน้ำนะครับเหมือนตัวที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ก็เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันเนาะผมก็จะลองใช้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะรอบที่แล้วนะครับที่ผมได้ทำการ แนะนำหรือว่าลองใช้นะที่ผมได้ลองใช้ตัวก่อนหน้านี้ไปนะครับตัวนั้นก็ ผ่านไปเป็นระยะเวลา1ปีก็ยังสามารถใช้งานได้แต่ว่าก็จะเริ่ม ความคมของใบมีดก็จะเริ่มน้อยลงนะครับผม ทีนี้ผมก็ซื้อตัวนี้มาเอาไว้เสริมนะครับก็คือไว้ใช้ยามฉุกเฉินนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไปลองใช้กันดูนะ จากการที่ได้ลองใช้คู่กันนะครับผมก็ต้องยอมรับว่าตัว Philips Eco Touch ตัวนี้นะครับก็คือใช้กับระบบเปียกได้ก็คือ เมื่อกรณีที่เราสามารถใช้โฟมนะครับโฟมในการโกนหนวดได้หรือว่าฟองน้ำได้ด้วยเนี่ยหรือเปียกได้เนี่ยค่อนข้างที่จะ smooth กว่านะครับผิวสัมผัสตัวนี้กับผิวหนังหรือขนเนี่ยการดึงจะไม่มีนะฮะถึงแม้ว่ามันจะใช้มาแล้วประมาณปีกว่าๆก็ตามนะครับผมการดึงขนจะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับก็จะมีน้อยมากนะฮะส่วนตัวนี้นะครับคือ เอฟเฟกต์การดึงขนเนี่ย ก็ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเนาะว่ามันยังมีอาการดึงขนของเราอยู่ดึงหนวดของเราอยู่นะครับ โอเคก็เบื้องต้นนะว่าคร่าวๆประมาณนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับ ต้นทุนราคาด้วยนะครับโอเคสำหรับอุปกรณ์โกนหนวดสำหรับคุณผู้ชายนะครับก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับท่านใดที่ตัวนี้ก่อนมูลค่าประมาณ300กว่าบาทเนาะส่วนตัวนี้ จากที่เคยรีวิวไปแล้วราคาก็แพงกว่านะครับตัวนี้ราคาแพงกว่า ซื้อตัวนี้ พกติดตัวไปได้นะครับผมติดรถยนต์ไว้นะครับเวลาจะออกงานหรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถใช้แก้ขัดได้นะครับในเมื่อตัวนี้เป็นอุปกรณ์โกนหนวดที่ไม่สามารถล้างได้ด้วยน้ำเนาะเราวิธีการ กำจัด เศษขนหรือเศษหนวดที่เราโกนไปเนี่ยก็ทำได้โดยการ หมุน cover ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการเคาะ นะ เอาเศษ ขนหรือเศษหนวดนั้นออกนั่นเองนะครับแล้วก็ใช้แปรงที่เขาให้มาเนาะทำความสะอาดนะครับ ก็ปัดออกเนาะ นี่เป็นเหตุผลนะครับที่ทำไมเขาถึงให้แปรงมาด้วยเนาะเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะล้างด้วยน้ำได้นะครับ โอเค เดี๋ยวนะนิดนึงนะฮะ ปัดตรงนี้ด้วยสักนิดนึง โอเค ก็ประกอบคืนเหมือนเดิมนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นนะครับผมครั้งต่อไปเราก็สามารถใช้งานได้เลยเนาะ โอเคก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกด Subscribe หรือก็กดไลค์กดแชร์ได้ด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ